เรามาทำแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้กันค่ะ เป็นเสื้อ oversize ปกโปโล แขนยาวค่ะ เมย์ทำเป็นชุดแบบนี้เลยนะ แต่คลิปนี้เป็นตัวเสื้อค่ะ เราวัดจากริมกระดาษขวามือลงมา 10 เซนเป็นเส้นคอ จากเส้นคอวัดไปทางซ้ายมือ 35 เซนเป็นเส้นเอว เส้นคอกับเอวแบ่งครึ่งเป็นเส้นอก อกกับคอแบ่งครึ่งเป็นเส้นบ่า เอววัดลงมา 20 เซน เป็นเส้นสะโพกล่าง แบ่งครึ่ง 10 เซน เป็นเส้นสะโพกบน อันนี้เป็นเส้นมาตรฐานนะคะ มาค่ะ เรามาดูที่เส้นคอกัน จากริมกระดาษวัดเข้าไป 6.5 เซนค่ะ ที่เส้นคอ ขีดตั้งฉากขึ้นไป 7 เซน แบ่งครึ่ง 7 เซน เป็น 3.5 เซน ขีดเส้นค่ะ ต่อไปมีขีดเส้นไหล่ตรงนี้ 14 เซน จากปลายไหล่ 14 เซน เมขีดยาวต่อเนื่องไปอีก 9 เซนค่ะ จะเป็นแบบไหล่ตกนะ เป็นเสื้อตัวหลวมๆใหญ่ๆโคร่งๆนะคะ อันนี้วัดออกไปอีก 9 เซน จากปลายไหล่ 9 เซน ขีดตรง ลงมาแบบนี้ ตัดที่เส้นบ่าค่ะ จากเส้นอกเมขีดตรงลงไปอีก 4 เซนนะคะ วัดออกไปอีก 3 เซนค่ะ ตรงตำแหน่งบ่าค่ะ เมวัดเข้ามา 2 เซน เมขอหมุนกระดาษนะคะ แล้วเมจะมาโค้งวงแขนเสื้อของชิ้นหน้าค่ะ ปลายไหล่บ่านะคะ แล้วก็ที่เราวัดลงมาจากเส้นอกค่ะ แบบนี้ อันนี้วงแขนชิ้นหน้า เส้นบ่าไม่วัดออกมาอีก 1 เซนนะคะ ขีดเส้นเป็นวงแขนชิ้นหลังค่ะ เมหมุนกระดาษอีก 1 ครั้ง เมขีดตะเข็บข้างค่ะ ขีดตรงไปเลย ความยาวเสื้อจากสะโพกล่างเมวัดลงไปอีก 8 เซน ความยาวใครจะเพิ่มจะลดก็ได้นะ อันนี้ก็ตามชอบค่ะ ขีดเส้นความยาวของตัวเสื้อ ขีดตะเข็บข้างยาวต่อเนื่องมาค่ะ มาดูคอนะคะ เมวัดลงมา 3 เซน ขีดเส้นคอหลัง ความกว้างของคอค่ะ เมวัดออกมา 2 เซน คอหน้าลึกเมวัดมา 4 เซนนะคะ โค้งคอหลัง โค้งคอหน้าค่ะ เราจะมาดูสับโปโลนะคะจะโปโลเราจะเจาะลึกแค่ไหนอันเนี้ยตามชอบนะมันเป็นแฟชั่นนะคะ จากความลึกคอที่เราวัดลงมานะเราก็ดูว่าเราอยากได้ลึกแค่ไหน เมย์เอาประมาณนี้ จากอกลงมา3เซนค่ะ ความกว้างของตัวโปโลอะค่ะ อยากได้แค่ไหนของเมย์วัดออกมา4เซน ก็คือถ้าเจาะออกมาแล้วมันจะได้8เซนนะ มันกว้างข้างละ4ใช่ไหมเนี่ยเราเจาะมันจะเป็น8เซนก็จะได้ใหญ่ๆเหมือนในรูปของเมย์เลยค่ะ วัดรอบคอหลังค่ะ วัดรอบคอหน้าเราจะไปทำแพทเทิร์นปกนะคะ ได้เท่าไหร่ ของเมย์ได้25เซนขีดเส้นตั้งฉากมา1เส้นค่ะ ขีดแนวขวางนะคะ วัดตรงนี้ให้ได้25เซน ตามที่เราวัดรอบคอได้เมื่อสักครู่ ขีดตั้งฉากขึ้นไป10เซนค่ะ อันนี้เมย์ก็กะเอาตามชอบนะคะตรงนี้เมย์วัดขึ้นมา 1.5 เซน จาก 1.5 เมย์วัดขึ้นไป7เซนค่ะ ตรงนี้เมย์ขอขีดตรงๆตั้งฉากมานิดนึง ขีดเส้นโค้งค่ะ จากตำแหน่ง10เซนเมย์ขีดตรงออกมานะคะอีก5เซนค่ะ ตรงนี้เมย์จะขีดเป็นเส้นตรงแทนนะ ใครอยากจะโค้งก็ได้ค่ะแต่เมย์เปลี่ยนใจเอาไปเส้นตรงนะ แล้วก็ขีดปกตรงนี้ให้เรียบร้อย เมย์พับตามแนวเส้นแรกที่เราขีดไว้นะ แล้วก็ตัดปกออกมาค่ะ อันนี้กระดาษ2ชั้นเมย์ใช้เข็มหมุดกลัดล็อกไว้กระดาษจะได้ไม่เคลื่อน พอเราตัดปกออกมาแล้วนะคะจะได้แบบนี้ มาค่ะเรามาดูแขนเสื้อ วัดนะคะว่าวงแขนเสื้อเนี่ยค่ะได้เท่าไหร่ อันนี้ด้านหน้าวัดยาวต่อเนื่องของด้านหลังค่ะ ตั้งสายวัดขึ้นมาแล้วก็วัดแบบนี้ตอนนี้ของเมย์อยู่ที่49เซนเมย์รู้สึกว่ามันใหญ่ไป เมย์ปรับไหล่ลงมานะคะ 1.5 เซนค่ะ ขีดจากข้างคอที่เราปรับแล้วแบบนี้เลยค่ะขีดตรงมาเลย จากนั้นเราก็จะมาแต่ง วงแขนใหม่นะคะ เส้นที่เราไม่ใช้ก็ลบออกไปเลยค่ะเส้นไหล่เดิม เรามาวัดเช็คอีกทีนึงนะคะว่าได้ขนาดที่เราต้องการหรือยัง ของเมย์46 เซนเมย์โอเคแล้วนะ มาค่ะเราจะมาทำแพทเทิร์นแขน ขีดเส้นตรงมาก่อน1เส้นเพื่อเป็นแนวค่ะ แล้วก็ขีดเส้นกลางแขน แล้วเราก็จะมาหาความยาวแขนเสื้อนะคะเอาความยาวแขนจริงลบไหล่9เซนแล้วก็ขอบอีก6เซนค่ะของเมย์เหลือ45อันนี้หัวแขนสูงนะคะมีวัดที่8เซนค่ะ เสื้อตัวรวมหัวแขนเขาจะไม่สูงนะไม่สูงมากถ้าเสื้อเข้ารูปอย่างเงี้ยหัวแขนเขาจะสูงใช่ไหมแต่นี่จะไม่สูงมากแมวรอบวงแขนแพทเทิร์นนะคะคือ46เซนใช่ไหมลบ1เหลือ45แล้วก็มาหาร2ค่ะได้ 22.5 ขีดตรงนี้นะคะให้ได้ 22.5 แบ่ง 22.5 เป็น3ส่วนค่ะ เส้นนี้นะแบ่งเป็น3ส่วน ให้เท่าๆกัน จุดนี้เมวัดขึ้นมา 1.5 เซนค่ะ จุดนี้เมแบ่งครึ่ง วัดเข้าไป 0.5 เซนนะคะ โค้งหัวแขนค่ะ เรามาดูปลายแขนเสื้อ ไม่วัดจากเส้นกลางแขนออกไปข้างละ18เซน ข้างละ18เซนนะรวมกันจะเป็น36เซนนะคะ ขีดเส้นใต้ท้องแขนค่ะ อันนี้มีขีดเส้นตรงมาก่อน แล้วเมย์ใช้ไม้บรรทัดโค้งสะโพกนะคะมาแต่งให้เป็นเส้นโค้งนิดๆค่ะ แบบนี้ ตัดความยาวแขนเสื้อตรงนี้นะคะ พับเส้นกลางแขนค่ะ เอาเข็มหมุดกลัดล็อกไว้เราจะตัดแพทเทิร์น ตัดตามเส้นโค้งนะ ตัดหัวแขนค่ะ พอเราได้แบบนี้ก็คลี่กระดาษออกมา ฝั่งนี้ไม่วัดเข้ามา1เซน โค้งหัวแขนฝั่งนี้จะเป็นหัวแขนของด้านหน้า ตัดกระดาษส่วนเกินออกนะคะ เราก็จะมาทำขอบแขน ขอบแขนตัดเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้นะคะเป็นขอบแขน เรามาดูตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังมันยังซ้อนกันอยู่ เราเอากระดาษมารองด้านล่างค่ะ ดูว่าพับกระดาษก็ได้ ของมีพับกระดาษนะ เพราะมีใช้กระดาษแผ่นใหญ่ พอเราได้แบบนี้กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน เอาลูกกลิ้ง เมย์จะกลิ้งแพทเทิร์นของชิ้นหลัง อันนี้ก็คือคอหลัง ไหล่ใช้ด้วยกันก็กลิ้งมาเลยค่ะ อันนี้กลางหลังนะคะ กลางหน้ากลางหลังใช้ด้วยกันก็กลิ้งมาเลย วงแขนเสื้อกลิ้งของด้านหลังค่ะ ตะเข็บข้างใช้ด้วยกันก็กลิ้งมาเลย ความยาวใช้ด้วยกันนะคะ ก็กลิ้งมาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอาเข็มหมุดออก คลี่กระดาษออกมาค่ะ มันจะมีรอยประนะ ตามที่เรากลิ้งไว้ เนี่ยมันจะเห็นรอยอยู่นะคะ แล้วก็มาขีดเส้นแต่งเส้นให้สวยงาม แต่งเส้นให้เรียบร้อย เพราะเวลาเรากลิ้งมือบางทีมันมีเบี้ยวได้นะ แล้วก็เช็คไซส์เช็คหน่อยนะคะว่าที่เรากลิ้งออกมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะ แพทเทิร์นชิ้นหลังของเราก็ก๊อปออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แพทเทิร์นเสื้อ oversize ของเมย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แบบนี้นะ พอตัดเย็บเสร็จก็จะได้เป็นเสื้อแบบนี้ค่ะ เมย์ตัดคู่กับกางเกงยางยืดนะคะ ใครชอบก็ทำตามได้ค่ะ